โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ Channel Heisenberg ของเรานะครับห่างหายไปนานเลยนะครับผม เพราะว่าเราไปเล่นการ์ดวันพีซมานะนะครับ เราไม่ไม่ค่อยว่างมาทำอย่างอื่นแล้วตอนนี้นะ เรากำลังติดเลยนะครับผม ก็วันนี้นะคลิปมาอวดนะ อวดการ์ดวันพีซนี่แหละ แต่เป็น เขาเรียกว่า Paraell Art นะ เป็น พี เอ Art ครบทุกใบเลยนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อย่าเรียกว่าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ครบร้อยนะ ใบแพงสุดยังไม่มีนะครับ ก็เอามาอวดให้ดูนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปทำอะไรมาไปสะสมอะไรมานะครับผม มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ เอ่อ พี เอ เนี่ยเป็น การ์ดที่ว่า art ไม่เหมือนกับ การ์ดธรรมดา ก็คือจะเป็นวาดขึ้นมาใหม่โดย artist คนอื่นที่ไม่ใช่อาจารย์โอดะนะ ถ้าเป็น character นะครับผม อ่ะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ อ่ะคนนี้มังกี้ดีลูฟี่นะครับผม ตัวนี้เป็นเอ่อ มาจากชุด โอ พี ศูนย์ หนึ่ง คืออันเนี้ยผมรีวิวเป็น พี เอ ส่วนมากเนี่ยจะเป็น โอ พี ศูนย์ หนึ่ง หมดแหละ นะครับ ครบทุกใบนะ เท่าที่ผมสะสมมา บางใบส่งไปเกรดแล้วกับ พี เอส เอ นะ ก็รอมันกลับมาแล้วกันนะครับผม ใบนี้ลูฟี่นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ art ของอาจารย์โอดะนะ เราจะสังเกตได้ว่าลายเส้นมันจะไม่ค่อยใช่ คล้ายๆจะเป็น การ์ดดราก้อนบอลด้วยซ้ำ <laughs> ดูดูคล้ายๆการ์ดดราก้อนบอลอยู่นะใบนี้นะครับมังกี้ดีลูฟี่นะใบแรก โอเค ใบต่อมานี่ผมชอบสุดเลยแล้วกัน นะ เป็นนี่ครับ โรโรโนอาโซโรนะครับ ชอบถึงขั้นว่าผมเก็บสี่ใบนะ ตอนนี้อยู่ในกองเนี้ยสามใบนะครับ ส่งเกรดไปใบหนึ่งนะ ก็โซโล art นี้มันเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น parallel ที่ ดูสะดุดตาที่สุดเลยนะ แบบว่า ดูมันแบบน่าเก็บ แล้วก็การ์ดก็เก่งด้วยนะ จ่ายสามได้ห้าพันนะ แล้วลงมาตีได้เลยนะครับผม ผมมีโซโลทั้งหมดสี่ใบนะ ส่งเกรดไปหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยเหลือสามใบนะครับ นี่นะ โอเค ขยับมาหน่อย เอาใบต่อไป โซโลแล้วก็ต้องซันจินะครับผม นี่นะ เป็นซันจิ พี เอ นะครับ ก็ สวยงามนะ ผมชอบตรง แบบท่าทางมันไม่เหมือนแบบพวกพระเอกดีอะท่าทางมันเหมือนเป็นตัวร้ายดิ <laughs> แต่จริงๆก็เป็นกลุ่มพระเอกเนี่ยนะนะ คุณซันจินะครับ ซันจิมีสามใบนะ ส่งเกรดไปหนึ่งใบนะ ก็เหลือแค่นี้นะครับผม ต่อไปเป็น พี เอ ที่เรียกว่า ถ้าไม่ใช่ Ghost Rare เนี่ย ใบนี้จะแพงสุดในชุดนะครับผมก็คือ นามินั่นเองนะครับ นามิเนี่ยเอ่อราคาเท่าที่ผมเห็นนะ คนที่เกรด บี จี เอส ได้ป้ายดำนะครับ คือสิบทุกมุมเนี่ย เขาเอาไปขายตอนนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าดอลแล้วนะ ราคาประมูลจบก็คือเกือบ หนึ่ง ล้านบาทนะครับสำหรับคนที่เกรด บี จี เอส ได้ป้ายดำนะครับ ราคา raw card อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดพัน บาทในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพลิกการ์ดไปข้างหลังแล้วมีจุด เอ่อ white dot whitening ก็จะตกมาอีกพันกว่าบาท ก็จะเหลือประมาณ ห้าพันห้าร้อย หกพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตำหนิอะไรเลย ราคาตกที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ นามิ แต่ถ้า บี จี เอส สิบ เกือบล้าน <laughs> นะครับ ผมมีสองใบนะ ส่งไป พี เอส เอ หนึ่งใบ เก็บไว้แบบให้เข้าเซตอีกหนึ่งใบพอนะครับ เปิดได้เองใบหนึ่งซื้อมาใบหนึ่งนะครับ เป็นใบที่รู้สึกซื้อคุ้มนะ นามิเนี่ย เพราะว่า ตอนนั้นซื้อผมเข้าที่ราคา สามพัน นะ ก็เท่ากับเข้าครึ่งราคาแล้วกัน นะครับ เอาโอเคสีแดงจบไปแล้ว ต่อไปเป็นสีเขียวบ้างแล้วนะ ใบต่อไปคินเนมอนนะครับผม คินเนมอนก็ ถ้าใครจะเล่น deck โคสกิโอเด้งเนี่ย มันก็จำเป็นต้องมีนะ ตัวนี้เป็นตัวตีตัวหลักเลยนะครับ เป็นตัว mechanic หลักของมันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตัวต่อไป นะครับ เป็น พี เอ ที่ราคา ดีดเร็วมากนะครับ จากวันแรกๆตัวละ หกร้อย แปดร้อย ทุกวันนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ เผลอๆจะเป็น พี เอ ใบเล่นที่แพงสุดในชุดด้วยนะครับ รอนะครับผม โอเค ทาฟาก้ารอ คนต่อไปก็เช่นกันนะ ราคาก็ไล่มาพอๆกับรอนะ ทุกวันนี้ก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุกวันนี้นี่ผมหมายถึงสิ้นเดือนกันยานะ เผื่อคนดูคลิป เอ่อ ดูคลิปวันอื่นที่ไม่ใช่ <laughs> วันนี้ ก็อาจจะราคาไปไกลกว่านั้น วันนี้หมายถึงสิ้นเดือนกันยาของออกมาได้สองเดือนนะ ใบนี้ใบเดียว สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ถ้าถ้าไม่มีตำหนิอาจจะถึง สามพัน นะครับ กัปตันคิดนะ เป็นใบเล่นนะ โอเค คือถ้าไม่ใช่พวกกลุ่มหมวกฟางผมจะเก็บแค่อย่างละหนึ่งใบนะ ผมจะไม่เกินกว่านั้น ยกเว้นถ้ามันแพงจริงๆอาจจะเก็บ หลายใบหน่อย อันนี้เซอร์โคโคไดนะครับผม ล่าสุดก็ เริ่มจะมีบทบาทนะ ใน saga ใหม่นะ ราคาก็เริ่มขึ้นมาบางส่วน โดยเฉพาะที่มันเป็น leader นะครับ อ่ะ ต่อไป ก็คู่กับคอคอไดก็ต้องมีฮอกนี่แหละครับ อยู่คอสกิลเหมือนกันนะ มีฮอกอันนี้เป็น พี เอ นะครับ ซึ่งหลายคนมองว่าภาพธรรมดาสวยกว่า พี เอ นะ คือไม่ใช่ว่าภาพ พี เอ จะสวยกว่าภาพธรรมดาทุกใบนะครับ บางใบเนี่ย เอ่อ ใบธรรมดาสวยกว่า พี เอ ก็มีนะครับ เนื่องจากมีฮอกภาพนี้มันไม่ใช่ท่าโจมตีนะ เป็นเป็นท่านั่งสบายๆของเขา แต่ถ้าเกิดเป็นใบธรรมดาเขาจะถือดาบถืออะไรเงี้ย มันจะดูแบบดุกว่านี้หน่อยนะครับ อ่ะโอเค ใบต่อไปนะครับ อ่าใบนี้แพงรองจากนามินะครับผม ก็คือโบอาแฮนค็อกนะครับ โบอาแฮนค็อกเอ่อทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าเป็น เป็นแฟนพันธุ์แท้ลูฟี่นะ ก็ คนที่ชอบเก็บเอ่อการ์ดผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบโบอาแฮนค็อกเพราะว่า เป็นฉายาที่ว่าสวยสุดในโลกวันพีซก็คือคนนี้นะครับ โอเค แถมการ์ดยังเล่นได้ด้วยนะ เป็นการ์ดเก่งนะครับ มีสองใบนะ ของผมโบอาแฮนค็อกมีสองใบ นะครับ อ่า ใบต่อไป ยังอยู่ในสีฟ้านะ ใบเล่นเช่นกันนะครับ ใบนี้เป็นเป็น rare นะ ไม่ใช่เป็น เอส อาร์ คือ Parallel Art เนี่ยมันจะมีทั้ง rare มีทั้ง เอส อาร์ นะ บางใบเขาก็ทำ บางใบเขาก็ไม่ทำนะครับ อย่างโดฟามิงโกใบนี้ใบเล่นนะครับ เป็น blocker ชั้นดีนะครับผม เอ่อ ก็ parallel สวยงามนะครับ เวลาคนจะเก็บก็เก็บสีนะ สังเกตตรงเส้นด้ายเนี่ย มันจะเป็นแวบๆด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะแวบๆเฉพาะตรงเส้นด้ายด้วยนะ สวยงามเก็บ parallel วันพีซเนี่ยเขา เรียกว่ามันทำมันทำ texture มาดีมากเลยนะ ต่อไปจะเป็นสีม่วงนะครับ แก๊งร้อยอสูรนะ เป็นลูกน้องไคโดนะ คนนี้จะราคาแพงสุดในสีม่วงเลยนะ ใบละประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับผม เนื่องจากเป็นผู้หญิงนะครับ อุตินะ อุติ โอเค ใบต่อมานะครับ ก็ท่านไคโดนะครับ ภาษา เอ่อคนเล่นการ์ดวันพีซเรียกว่าไคโดสิบนะ ไคโดสิบนี่ก็คือความสามารถ ถ้าคนไม่รู้ก็คือลงมากวาดบอร์ดทุกตัวยกเว้นตัวมันนะครับผม ลงมาฆ่าทุกตัวนะ แล้วก็เก็บด้งกลับเข้าไปในด้งเด็กประมาณหกใบนะครับผม แต่ลงมานี่แก้ปัญแก้ได้ทุกปัญหานะครับ ฆ่าได้ทุกอย่างนะ ไคโดสิบนี่เป็นอีกใบหนึ่งนะครับ ที่ art จะสู้ใบธรรมดาไม่ได้นะ ใบธรรมดาสวยกว่านะครับผม แต่แล้วแต่มุมมองนะ บางคนก็ชอบใบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นลูกน้องของเขานะ อันนี้เป็นคิงแบบ ถอดหน้ากากนะ เป็นเผ่าลูนาร่านะครับผม เผ่าดวงจันทร์นะครับ เผ่าดวงจันทร์นี่ถ้าใครอ่านตอนล่าสุดก็จะรู้ว่าเป็นแบบโมเดลใหม่ล่าสุดของ Pacifista ด้วยนะ เอาเชื้อมาทำเป็นไซบอร์กแล้วตอนนี้นะ คนต่อไปก็คือควีนนะครับผม ควีนแห่งโรคระบาด สุดท้ายนะครับ สุดท้าย ที่เป็น parallel นะ ก็เป็นแจ็คนะ สุดท้ายของชุด โอ พี ศูนย์หนึ่งนะ เป็นแจ็คนะครับผม แจ็คนี่เป็น rare นะ เป็นแค่ rare ธรรมดา ควีนก็เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ เอส อาร์ แล้วก็ อันนี้นะครับ เอ่อ เป็น parallel แฟรงกี้นะครับ มาจากงานแข่งนะ ต้องไปแข่งได้ ชนะมานะ ถึงจะได้ อ่า แฟรงกี้ full art นะครับ อันนี้เอามา เอามาเพิ่มเติมให้อีกใบหนึ่งนะครับ เอ่อ พี เอ ยังไม่จบนะ ที่ผมเอามาอวดนี่เป็นแค่ character อย่างเดียวนะ เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยที่เราได้ดูกันเนี่ย เป็นเพียงแค่ พี เอ Character นะครับ ต่อไปนะ เราจะมาดู พี เอ Leader กันบ้างนะครับผม พี เอ Leader เนี่ยจะมีทั้งหมด แปด ใบนะครับ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้คนเริ่มมานิยมสะสม พี เอ Leader แล้ว เพราะว่าเป็น art แท้ของอาจารย์โอดะเนาะ ส่วนไอ้พวก พี เอ Character เนี่ยมันจะไม่ใช่ สิ่งที่อาจารย์โอดะเขาวาดขึ้นมานะครับ นะ มันเป็นพวก เอ่อ ส่วนมากนะจะเป็น คนที่ เขามาช่วยวาดอะยกเว้นใบที่มัน เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะเป็น art เต็มเป็นของโอดะอยู่แล้วนะ แต่ใบนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ เพราะมีชื่ออยู่ มุมขวาบนนะ เวลาสังเกตว่าอันไหนเป็น art โอดะจะไม่มีชื่อนะครับผม ดูดูชื่อ artist ตรงนี้จะไม่มีนะ โอเค ไปต่อกันด้วยที่ เอ่อ นี่ก่อนแล้วกัน มันยังมี เอ่อ character ที่เป็น Secret นะครับผม อีกสองใบนะ ก็คือแชงคูสกับยามาโตะนะครับผม ที่ผมยังเอ่อไม่ได้รีวิวนะ ก็ดูกันเลยแล้วกันพร้อมๆกันนะ แชงคูสนะครับ จะมีสอง art นะ อันนี้เป็น parallel art ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น parallel parallel Secret ธรรมดานะ ถ้าเป็นอีกใบหนึ่งจะเป็น Ghost Rare นะครับ อันนั้นราคา เอ่อ น่าจะตอนนี้น่าจะ สี่หมื่น กว่าบาทนะ ก็ ก็ไม่มีนะ บอกตรงๆว่าไม่มีนะครับ มีใบนี้แทนนะครับ ซึ่ง art จะเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นข้างหลังจะเป็นภาพจากหนังสือการ์ตูนนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ไอใบ Ghost Rare นะ ใบนี้เป็น rare ธรรมดาข้างหลังก็จะเป็นโลโก้แชงมีชื่อเขา นะครับ ต่อไปเป็นเอ่อยามาโตะ parallel นะครับ ตอนนี้ราคากำลังแรงเลย เพราะว่า ชุดสองรีวิว leader มานี่ตัวนี้เล่นได้นะครับผม มี มีที่ให้อยู่แล้วนะครับ ตอนแรกไม่ค่อยมีราคาเพราะว่าไม่มี deck อยู่นะครับ ยามาโตะนะครับ ไล่ห้าได้ห้าพันนะครับ Double Strike Banish นะครับ คือตีแล้วเลือดไม่ได้ขึ้นมือนะครับ แล้วตีทีโดนสอง สอง damage ด้วยนะ เก่งมากๆนะครับผม โอเค มาเข้าสู่ เอ่อ character แล้วนะครับ มารีวิว character อีกแปดตัวแล้วจบแล้วนะครับ เป็นสุดท้ายของคลิปผมแล้วนะ โอเค ผมจะเรียงตาม number ของมันแล้วกันเนอะ ว่า character ทั้งแปดตัวที่เป็น เอ่อ พี เอ เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นโรโรโนอาโซโรนะครับ เป็นการ์ดเบอร์หนึ่งของชุด โอ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็เป็น พี เอ ด้วยนะใบนี้นะครับ สวยงามนะ ปกติจะอยู่ใน magnet นะ ผมเก็บ อันนี้ใส่ top load เพราะว่าเอาไว้เอาไว้เล่นใน deck เนอะ แล้วก็จะเอามารีวิวก็เลยใส่ top load มานะครับ แล้วเดี๋ยวก็ถอดไปใส่ deck ใหม่ <laughs> โอเค ตัวอื่นที่ไม่ได้เล่นเราก็จะเก็บไว้ในนี้ครับ ใน magnet ให้มันสวยงามนะอ่ะ ตัวต่อไป ทาฟาก้ารอนะครับ เขียวแดงนะ ทาฟาก้ารอ นี่นะครับ เก่งมากนะ ญี่ปุ่นนิยมเล่นตัวนี้มากนะครับ leader นะครับ อ่ะ ต่อไปขาดไม่ได้เลยก็คือ มังกี้ดีลูฟี่ของเรานั่นเองนะครับ Paraell Arts นะครับ อ่า leader นะ เป็นแดงเขียวเหมือนกันนะครับ ลูฟี่ตัวนี้ มันจะไม่ใช่ลูฟี่ตัวไอที่มาจากซอง starter นะ มันคนละตัวกันนะครับ ไอซอง starter เป็นแดงล้วนนะ ไอตัวนี้มันจะเป็นแดงเขียวนะครับ คนต่อไปโคสกิโอเด้งนะครับผม โคสกิโอเด้งก็เป็น leader ของชุดวานโนคุนิเนอะ ก็บางคนเล่นสีเขียวเป็นตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากจะเล่นกัปตันคิดก็มาเล่นโอเด้งได้นะ ไปเล่นทีมวาโนะแทนนะครับผม คนต่อไปนะครับ โดฟามิงโกนะครับผม ตอนนี้ deck เขากำลังมาแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้ารูปแบบไหนก็ตามนะ โดฟามิงโกหรือแม้กระทั่งคอคอไดนะครับ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะ สีฟ้าตอนนี้กลับมามีที่ยืนในสังคมของ meta game แล้วนะครับ <laughs> โอเค โดฟามิงโกนะ ต่อไปเซอร์คอคอไดนะครับผม มีหลายคนนะครับ พยายามจะปั้นมันให้เป็น deck control ที่ดีที่สุดของการ์ดวันพีซนะครับ ก็ยังติดอยู่ที่เรื่องเวลานะ เวลาการเล่นวันพีซมีแค่ครึ่งชั่วโมงนะ บางทีมันจำกัดเกินไป มันทำให้ deck นี้เล่นจบได้ยาก แต่ถามว่าเป็น deck ที่ดีไหม ผมว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ ในเรื่องการ control นะ โอเค ต่อไปไคโดนะครับ ไคโดฟ้าม่วงนะ เช่นกันเหมือนลูฟี่เลยก็คือว่าคนละตัวนะ กับตัวที่มันเป็น starter นะ ตัวที่เป็น starter จะเป็นม่วงล้วนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองสีนะ เป็นฟ้าม่วงนะครับผม ก็มีอะไรให้ใส่เยอะขึ้นนะ แต่ก็เลือดลงมาตามปกติของสองสีนะครับ เลือดเขาจะลดมาหนึ่งนะครับนะ สุดท้ายนะครับเป็นลูกน้องไคโด ใบนี้นะครับใบสะสมโดยแท้นะครับผม เล่นยากจริง <laughs> เอาไปเล่นแล้วมันไม่เกิดจริงๆนะครับผมสะสมโดยแท้จริงแต่สวยนะคือสำหรับสายสะสมนะถ้าไม่คิดอะไรมากนะผมแนะนำเนี่ย เก็บ leader นะ art แท้ๆของอาจารย์โอดะสักชุดหนึ่งนะครับหรือว่า เอ่อเก็บเฉพาะตัวที่เราชอบหรือตัวที่เราเล่นก็ได้นะ มันก็ อาจจะมีราคาขึ้นในอนาคตนะบอกให้นะครับผมเอางี้ผมยกตัวอย่างใบหนึ่งแล้วกัน อย่าง เขาเรียกอะไรอ่ะนี้แล้วกันใบนี้แล้วกันเห็นเห็นเลยเนี่ย โซโลเนี่ยนะครับ เอ่อสัปดาห์แรกที่ผมซื้อมาเนี่ยคนเขาขายกัน หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ผมก็ซื้อมานะพันเดียวนะครับ ทุกวันนี้ก็ ห้าพัน นะครับ โซโลนะ leader เอ่อรอนะครับ ตอนผมซื้อมัน สามพัน กว่านะ ซึ่งวันแรกๆไม่ใช่ราคานี้นะวันแรกๆก็พันเดียวเท่ากับโซโลนี่แหละประมาณพันหนึ่งแปดร้อยพันหนึ่งพันห้านะ ตอนผมซื้อ สามพัน กว่าทุกวันนี้ หกพัน นะครับ นะรอนะ ลูฟี่ก็เช่นกันนะราคาก็คือลูฟี่เนี่ยเป็นใบที่เล่นไม่ได้ นะแต่สายสะสมเขาอยากเก็บเพราะว่า มันเป็นลูฟี่ที่น่าเก็บสุดใน โอ พี ศูนย์หนึ่ง อะนะก็ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ก็ ราคาก็ตามๆรอมาแต่ว่ามันยังไม่ใช่ใบเล่นแค่นั้นเองนะครับ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะว่า เอ่อพอมีราคาอยู่นะครับผม อย่างใบเนี้ยผมซื้อหลังๆเลยนะผมซื้อตอน สองพัน กว่าคือตอนแม็กซิมัมราคาทุกวันนี้ก็ราคานี้แหละ แต่วันแรกๆที่มันออกห้าร้อยบาท ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะมองว่าซื้อไปกูก็ไม่ได้เล่นจะซื้อมาทำไมไอตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเก็บ <laughs> นะแต่ตอนนี้มันเก็บครบไปแล้วแหละก็จบไปแล้วสำหรับคอลเลกชันของผมนะยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่รอคลิปกันนะสำหรับคนที่รอนะครับ ก็รอบหน้ามีอะไร จะเอามาอวดใหม่แล้วกันคงจะเน้นวันพีซแล้วแหละคนดูเยอะดีนะขอบคุณมากสวัสดีครับ